ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
จักรพันธ์แก้วพรหม ผู้เล่นหมายเลข 29
สลิงคันพรมสุภะสาวุธกัลยาณบัณฑิตครับเกติแก้วหนองแดงแผงมิดฟิลด์ครับชว
นี่สุโขทัยไม่แพ้ราชบุรีเลยนะครับชนะ1เสมอ1เอาครับสัญญาณนกหวีดมาครับ เกมการแข่งขันเริ่มราชบุรีเป็นฝ่ายเคลียร์บอล ครับเอ็นจีว่ากระแทกลาวบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเอ็นจีว่าโยกมาแล้วยังไม่เปิดยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหบอลมันผ่านหน้าประตูออกไป
ดูจังหวะ มารับบอลฝั่งซ้ายนะครับตันเอาชนะได้เอ็นจีว่าครับแล้วเข้ากรอบเขตโทษ ดูตรงนี้ครับดึงครับไปซ้ายมาขวาโอ้สามคนเอาไม่อยู่ครับยิงมาเนี่ยจะเสียบเสาไกลแต่ว่ายังมีปลายมือของทางกิติพันธ์เลยครับ โอ้ super save ไว้ได้แล้วตัวซ้ำสิริโชคอยู่ไกลไปหน่อยครับ
เอาไว้นะครับขัดขวางการเล่นไว้หน่อย ยังมาใหม่ครับราชบุรีไฟโบเกียเลื้อยเข้าไปแล้วบอลลูกนี้ได้ยิงโดยเอ็นจีว่าติดเซฟโอ้โห ยังรับติดมือครับมาตามมาตะครุบจังหวะสอง
ดูช็อตนี้ก่อนไฟโบเกียแหวกมา2คนบอลทะลักมาถึงแล้วยิงซ้ายเลยว่านี่คือจังหวะบอลที่
เปิดลูกนี้ลึกมาเสาไกลโจนาธานมงตั้งเข้าไปตรงกลางโดนสกัดได้กฤษณานนท์อ้าวลูกนี้จะตวัดแล้วซัดโดยแม่สิทธิโชค โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับห่างไป
สิริโชคกันหนูดูจังหวะเปิดมาลึกๆไปเหมือนไม่มีอะไรครับแล้วมงชงมาโจทาน ดูตรงนี้ครับยัดมาสุดท้ายเข้าทางได้กดเนี่ย
เอาละครับบอลลุมาออกไปที่เอ็นจีว่า ไฟโบเกียเติมเอาครับให้แม่นหรือเปล่าจังหวะลูกนี้โอ้โห น้ำหนักเนี่ยก็คือยิงนะแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันเปิดแหมมันติดขาไปนิดนึงครับ ใช้สีโชคเป็นตัวหลอกเปิดเลียดมาเอาครับเอ็นจีว่าซัดโอ้โหติดเซฟ โอ้โหลูกนี้หมุนตัวยิงได้สวยแล้วครับแต่ว่ากิติ
จังหวะนี้ครับ ยัดมาแล้วบอลแรกดีมากครับหมุนมาแล้วกดเลยโอ้แต่ว่า ไม่มุมเท่าไหร่จังหวะยิงจะเลือกซัดเอาหนักเข้าว่าไว้ก่อนว่าทิศทางไปตรงตัว ทางกิติพันธ์เลยครับ
ว่ากระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้ล็อกมาหนึ่งจังหวะสับขาหลอกไปหลอกมาสุดท้ายมุมไม่มีแล้วเลือกยิงโอ้โหยังอุตส่าห์ยิงเข้าครับ 1-0 โอ้โหลูกนี้ดูเหมือนจะไม่มีมุมแล้วนะครับแต่แกยังหาช่องยิงจนได้ครับเอ็นจีว่า
มาตรงนี้ครับแล้วดูให้ครับ โอ้มีฉลับแล้วสุดท้ายกลายเป็นดีครับมาถึงเอ็นจีว่า ปรีเข้ากับเวทโทษดึงจังหวะครับ แล้วสับไปสับมาเข้าขวาไม่เอาครับดึงมาซะแล้วซัดหายเลยครับ ดูนี้ใจคอแก เยือกเย็นมากๆนะครับ แล้วคนที่ให้บอลคือโจทันเข็มดีด้วยครับ ดูครับดึงมา เอาไม่อยู่กับสราวุธแล้วก็กิติพันธ์ด้วย
โอ้ กลับมาชมเกมกันต่อนะครับ ครึ่งแรกราชบุรีออกนำสุโขทัยไป1-0แล้วตอนนี้ ทางฝั่งของสุโขทัยขยับผู้เล่น2ตำแหน่งเลยนะครับทั้งในตำแหน่ง เลอสัน ให้กายโด เปิดขึ้นหน้าไปบาโจเอาครับหลุดมาแล้วซัดโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับแล้วไม่มีธง
ไม่ล้ำนะครับแบบนี้เหลือประมาณครึ่งช่วงตัวได้นะครับ โอ้แต่ว่ายิงหลุดไปเองนะครับ คือถ้ายิงเข้าก็เช็ค VR ได้ครับแบบนี้ ดูครับ โอกาส เตรียมจะปรับแล้วครับ สมคิดชำนาญศิลป์กับทางสันเสริญ ลิมวัฒนะนะครับ จะลงมาแทนเรืออาราอิกับ
สิทธิโชคคืนกลับมาเทคกี้ ต่อมาที่เกียรติศักดิ์ให้มาเอ็นจีว่า 2-0 ครับ โอ้โห แบบนี้ถูกจับไปยืนกองหน้าตัวเป้าไปเลยครับต่อไปนี้
เนี่ยครับบอลทุ่มมา จักรพันธ์ปาดเข้ามาครับ เอ็นจีว่านี้สิทธิโชค ให้เทกี้แล้วมาที่เกียรติศักดิ์ครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับคือตัวที่ต่ำสุดคือสลิงคานพรหมสุภานะครับ เช็คไลน์กับเพื่อนไม่ดีครับ โอ้เข้าไลน์ไม่ทันเจอจ่ายแล้วยิงโอ้
กฤษณนนท์ให้สั้นๆจักรพันธ์ ทิ้งมาข้างหน้าอ้าวแล้วครับลูกนี้ได้ไหมเอ็นจีว่าโอ้โห เกือบเป็นแฮตทริกครับโอ้โหลูกนี้นี่
มานะครับ เลยกะจะ หลอกยิงเสาแรกเลยแต่จริงๆแล้วมีสิทธิโชคซึ่ง พยายามประคองมาอยู่นะครับถ้าต่อส้นให้เนี่ยน่าจะสวยเลยครับมีโอกาสหลุดเข้าไป
โชติพัฒน์เลือกออกไปทางด้านซ้ายสัญชัยเปิดเลียดเข้ามาแล้วตวัดยิงโอ้โหเอ็นจีว่า โอ้โหน่าจะแฮตทริกจริง
ดูจังหวะชุติพัฒน์ให้ทางซ้ายครับ หักมาเลยครับโอ้โหแล้วช่องเปิดหมดแล้วครับย้อนหลังไปหน่อยหนึ่งด้วยทำให้พอจะเอี้ยวตัวมายิงก็จะ บังคับไม่ตรงกรอบมันก็อาจจะยากไปหน่อยครับ โอ้แต่ยิงนี่
เอาครับบาโจจี้เข้าไปบาโจไหลต่อให้กับโบนิยาโบนิยาเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้เอาแล้วครับตีไข่แตกแล้วสมคิดชำนาญศิลป์ตีไข่แตกให้กับทางสุโขทัยไล่มานะครับนาทีที่86
เอาจนได้มาห่างตัวแล้วเสียบอล บัตโจลากขึ้นมาครับแล้วเปิดไปที่ให้โบนินยา หักเข้ามาโอ้โหได้แท็บแต่ว่าก็ สมบูรณ์แบบแล้วครับลูกแบบนี้ ดูว่าโบนินยาให้มาแล้วก็ได้แท็บจบสกอร์เข้าไปโอ้ตัดหน้าแนวรับ ของราชบุรีเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหมาเร็วกว่า
เสริญ ให้ช่องมาเอาละครับจังหวะนี้พลิกได้ไหมโบนิยาโบนิยาหยอดโดมาเข้ามือเอากำพลรับหลุดโอ้โหบาโจโมงแล้วลูกนี้พยายามฟ้องว่าข้ามเส้นนะครับแต่ว่ายัง
ช็อตนี้เปิดมาเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับรับหลุดเฉยเลยครับบัตโจมงข้ามหรือยัง โอ้ถ้ามุมนี้อาจจะยังนะครับถ้ามุมนี้นะครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ แต่แบบนี้อาจจะยังนะครับแต่
โดนเคลียร์ออกมา เอาครับสุโขทัยมาใหม่ จังหวะของสมคิด หยอดเข้าไปกายโดพักแล้วลูกนี้ตวัดยิงโอ้โหติดเซฟของกำพลอีก โอ้โหพิศักดิ์ของเข้าซ้ายซ้ายแล้วหักเข้ามาแล้วเอาวิ่งฟอร์เตสปิดกองครับแบบนี้ 3-1 โอ้โห จากจะโดนตีเสมอตอนนี้เก็บชัยชนะ
ปั๊มมาได้ครับแล้วดูหักข้อมาสวยนะครับไม่มีใครประกบเลยครับ4คนของสุโขทัยไปเทที่เสาแรกหมดครับเปิดช่องเปิดพื้นที่ให้
นำแล้วกำลังจะชนะครับราชบุรี เอาครับสุโขทัยยังไม่ถอดใจไหลมาสุวิชาเปิดติด แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหราชบุรี FC ครับ เอาชนะสุโขทัยไปได้3-1
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย